มาฝึกตัวเองมาขัดเกลาตัวเอง เพื่อให้รู้แจ้งในตัวตนเองนี่แหละ ว่าไม่ใช่ตัวตนจริงๆ เป็นของใช้ชั่วคราว ถ้าจะยึดก็ให้มันยึดแค่ชั่วคราว อย่าให้มันถาวร อย่าให้มันยึดนาน จึงต้องมาฝึกสติ เพื่อที่เข้าไปรู้ตัวตนที่ยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ พอได้พิจารณาใช้กำลังแห่งปัญญาปัญญินทรีย์นะ พิจารณาแล้วก็เพิกถอนอัตตาตัวตนออก เพราะได้เห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่ามันไม่เที่ยง ว่ามันไม่ใช่บุรุษบุคคล ทุกสภาวะเกิดดับเกิดดับไม่เที่ยง ยึดมั่นถือมั่นเอาอะไรไว้ไม่ได้ที่จะมาเป็นตัวเป็นตนน่ะ มันก็เลยปล่อยเลยวางคืน มันจะไม่มีความน้อยใจหรอก ไม่อยากให้ใคร ต้องมาเอาอกเอาใจทำอะไรเพื่อเราเพื่อตนหรอก ไม่น้อยใจเขา ไม่ต้องการให้เขามาเอาใจเราเนี่ยไม่มีหรอก ไม่มีเราไม่มีเขาหรอก ไอ้สภาวะเนี่ยที่บีบบังคับให้มีให้เป็นน่ะ นั่นแหละยึดแหละ นั่นเป็นภาวะทุกข์ เกาะเกี่ยวในโลก ในโลกแห่งวัฏฏะสงสารเนี่ยที่ยึดมั่นถือมั่นกับอัตภาพที่มีตัวตน แท้ที่จริงธรรมดาธรรมชาติเนี่ย ที่เกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเพราะมีเหตุปัจจัยให้เกิดมีเหตุปัจจัยให้ดับ แต่เพราะมีการยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนก็เลยเพลิดเพลินไป ในตัวในตน ยินดีพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ ที่กระทบมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพลิดเพลินเอามาเป็นของตัวของตน ยินดีพอใจได้มาอีกกามตัณหา สิ่งไหนที่ได้มาไม่ยินดีไม่พอใจเป็นวิภาวะตัณหา เพลิดเพลินในการมีตัวตนเขาเรียกว่าภวะตัณหาเป็นภพเป็นชาติ สืบเนื่องต่อเนื่องสานต่อ แท้ที่จริงของเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏประชุมมาสลายออกไปฟรีๆนี่แหละ แต่เพราะมีอุปทานความยึดมั่นถือมั่น เกาะเกี่ยวเอาของเกิดของดับของแปรเปลี่ยนเอากองทุกข์เนี่ยมาเป็นของตนก็เลยทุกข์ไป เพลิดเพลินไปกับกองทุกข์ อยู่กับทุกข์แล้วไม่เห็นทุกข์ อยู่กับของเกิดดับไม่เห็นกองเกิดดับ ไม่เห็นชัดเจน แต่ถ้าเมื่อเวลามีผู้ใดมาเตือนสติให้เนี่ยจะเห็น อ๋อมันไม่เที่ยง หรือว่าใช้กำลังในการพิจารณาอ๋อเนี่ยมันไม่เที่ยงจริงๆถ้าผู้ใดที่เคยเห็นแล้วนะ เนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วเนี่ย มีผู้ใดเตือนสติให้เนี่ยจะระลึกได้เร็ว หรือใช้กำลังในการพิจารณาก็จะเนี่ยเห็นได้เร็ว ว่าสภาวะเนี่ยไม่เที่ยง กายก็ไม่เที่ยง จิตก็ไม่เที่ยง รูปนามเนี่ยไม่เที่ยง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยไม่เที่ยง เป็นของประชุมมาสลายออกไปเป็นของเกิดเพราะมีเหตุปัจจัยดับไปเพราะมีเหตุปัจจัย จะเห็น เพราะเหตุปัจจัยในการฝึกสติปัฏฐานเอาไว้ ได้ดำเนินได้เดินทางได้ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และได้เห็นสภาวะที่มันไม่เที่ยง นั่นแหละเขาเรียกสภาวะทุกข์ แต่ต้องใช้กำลัง แต่ผู้ใดทำบ่อยๆทำจนเคยชินเห็นความไม่เที่ยงเห็นการเกิดดับอยู่บ่อยๆบ่อยๆจนเคยชินเป็นสันสติเป็นอัตโนมัติ ผู้นั้นจะเพิกถอนได้เร็วขึ้น มันจะไม่มีอัตตาตัวตนเข้าไปเกาะเกี่ยว หรือเข้าไปสำคัญมั่นหมายกับของเกิดของดับเนี่ยมาเป็นของตนหรอก มันไม่เพลิดเพลินไปตามไม่หลงไหลไปตาม มันไม่เอา มันเบื่อมันหน่าย มันก็เลยไม่เอามาเป็นของตัวของตน สภาวะที่เหลืออยู่ก็แค่ใช้ดูแลบริหารจัดการ ให้มันเป็นปกติธรรมดาของธรรมดาธรรมชาตินั้นไป ใช้ตามสมมติโลกตามปกติธรรมดานี่แหละไม่ยึดมั่นถือมั่นมาเป็นของตัวตนแล้ว ของเกิดของดับก็เป็นของเกิดของดับไปตามปกติธรรมดา ของเกิดแก่เจ็บตายนะก็ปล่อยให้มันเกิดแก่เจ็บตายเป็นปกติธรรมดานี่แหละ มันจะแก่ก็ปล่อยให้มันแก่ไปตามกาลเวลาดูแลบริหารจัดการได้ก็ดูแลบริหารจัดการไป นะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลบริหารจัดการ เวลามันจะหมดลมหายใจเวลามันจะตายก็ดูแลบริหารจัดการมัน นะ ตายยังไงจะได้ไม่ต้องไปหวงไปห่วงไปยึดมั่นถือมั่นกับนะสภาวะภายนอกในเรื่องของทรัพย์เรื่องของสมบัติในลูกเต้าเหล่าหลานต่างๆนะ เคลียร์นะ เคลียร์ความยึดมั่นถือมั่น เคลียร์อุปทานเคลียร์สภาวะจิตที่จะไปยึดไปเกาะไปเกี่ยวนะ เรียกสภาวะทุกข์ เคลียร์ออก ให้ปราศจาก ให้หมดจด จากการปล่อยการละการวางการสละคืน ไม่เอามาเป็นของตัวตน ไม่เอาของเกิดของดับของแปรเปลี่ยนมาเป็นของตน เวลาที่เหลือใช้ดูแลบริหารจัดการอัตภาพเนี่ย ไปรอการเสื่อม รอการแตกสลาย เพราะธรรมดาธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นของมันประชุมมาแล้วก็สลายออกไปปีๆ ไม่ใช่ของใคร เวลาที่เหลือก็จะฟรี นี่ถ้าใครเห็นแจ้งตามความเป็นจริงเวลาที่เหลือมันจะจะฟรี อยู่ฟรีๆบรรเทาบริหารจัดการไปฟรีๆนะขณะที่อยู่ไม่ไปทุกข์กับของเกิดของดับแล้วนะ ไม่ไปทุกข์กับของเสื่อมแล้ว เพราะมันเป็นปกติของมัน มันเกิดมาเสื่อมเกิดมาแก่เกิดมาเจ็บเกิดมาตายเกิดมาพลัดพราก มีสิ่งใดก็จะพลัดพรากจากสิ่งนั้น นะไม่ช้าก็เร็ว มันเห็นตามความเป็นจริงมันก็สละคืนไว้ก่อน เวลาที่เหลือก็เลยอ้อสบายละ อยู่แค่ดูแลบริหารจัดการ อำนวยความสะดวก เพื่อยังประโยชน์โลก ประโยชน์ตามสมมุติโลกนะโลกเขามีสมมุติสมมุติสมมุติให้ใช้แล้วก็ใช้ตามสมมุติโลกเข้าไป ยังประโยชน์ให้โลกเข้าไป ตามเหตุตามปัจจัยเพราะอัตภาพนี้ยังมีอยู่เหลืออยู่ จะใช้เป็นอัตภาพสุดท้าย ถ้ามันเห็นทุกข์ชัดเจนนะนะ ไอ้ที่อยู่ด้วยกันก็เธอก็ทุกข์ฉันก็ทุกข์คนนู้นก็ทุกข์คนนั้นก็ทุกข์ สภาวะที่ใช้อยู่นี่ก็ทุกข์ ต่างฝ่ายต่างทุกข์ เอาทำยังไงถ้าเขาไม่รู้จักทุกข์ก็ชี้บอกแนะนำหนทางให้เขารู้จักทุกข์ นี่นะทุกข์ แล้วก็นี้เหตุให้เกิดทุกข์แนะนำบอกกล่าวเขา ชี้บอกกล่าวเขาในการดับทุกข์และหนทางในการดับทุกข์ เมื่อเขาได้ศึกษาได้เรียนรู้อริยสัจสี่ เห็นทุกข์ เห็นเหตุให้เกิดทุกข์เห็นการดับทุกข์เห็นหนทางในการดับทุกข์ เขานำแนวทางในการประพฤติปฏิบัติไปประพฤติปฏิบัติตามเห็นแจ้งตามความเป็นจริงตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เขาก็เป็นผู้ที่ดับทุกข์ได้ พ้นทุกข์ได้ พ้นได้ไหมในขณะที่เป็นๆนี่แหละ ไม่ใช่ตายแล้วไปพ้นนะ พ้นได้ขณะตอนที่ยังเป็นๆอยู่นี่แหละ ไม่ต้องรอ เป็นผู้ที่เห็นได้เอง แจ้งชัดได้เอง ถ้านำไปเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติในการฝึก ฝึกสติปัฏฐานอย่างเงี้ยกายเวทนาจิตธรรม เป้าหมายก็เห็นการเกิดดับการแปรเปลี่ยนความไม่เที่ยง นะของการฝึก เห็นแจ้งแล้วเห็นแจ้งเลย ผู้ที่จะบรรลุธรรมบรรลุแล้วบรรลุเลยนะไม่ไม่ต้องมาบรรลุซ้ำ ถ้านิพพานแล้วนิพพานเลยไม่ต้องนิพพานซ้ำอีก แต่ถ้าผู้ที่ยังฝึกอยู่ ยังมีตัวตนเหลืออยู่ก็เอานะชำระตัวชำระตน ให้มันหมดให้มันจดหมดจด เรามีโอกาสมาฝึกแล้วก็ อย่างน้อยๆเนี่ยได้สะสมในการได้ยินได้ฟังในแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ นำไปเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ เมื่อใดเห็นแจ้งตามความเป็นจริงแล้วแนวทางก็ใช้เป็นเครื่องอยู่ อยู่เพื่อการบริหารจัดการ ไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เพราะการฝึกสติมีสติระลึกรู้ รู้เห็นการเกิดดับอยู่บ่อยๆมีความตั้งมั่นที่ปราศจากอกุศล แล้วอยู่ เรียบๆง่ายๆ